เชื่อแล้วว่ารักเราไม่เก่าเลยจริงๆสำหรับคู่รัก กุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์กับสามี บี้ ธรรศภาคย์ที่เผลอแปบเดียวก็แต่งงานกันมา7ปีแล้ว และยังมีลูกที่น่ารักมากๆ2คนอย่างน้องเป่าเป่ากับน้องเป่าเป้ย ล่าสุดสาวกุ๊บกิ๊บได้ควงสามีสุดเลิฟไปออกตีกอล์ฟกระชับรัก พร้อมแคปชั่นน่ารักๆว่า ดอกจัน Mother Golfer สามีซื้อของให้คู่กันก็เลยไปออกรอบด้วยกัน กิจกรรมกระชับความสัมพันธ์ที่เราจะรู้สึกสวยตลอดเวลา เพราะผัวชม ใดๆ คู่นี้รักและซัพพอร์ตกันดีมากๆ แต่งงาน7ปีหวานเสมอต้นเสมอปลายเหมือนเพิ่งคบกันเมื่อวาน เชื่อแล้วว่ารักเราไม่เก่าเลยจริงๆสำหรับคู่รัก กุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์กับสามี บี้ ธรรศภาคย์ที่เผลอแปบเดียวก็แต่งงานกันมา7ปีแล้ว และยังมีลูกที่น่ารักมากๆ2คนอย่างน้องเป่าเป่ากับน้องเป่าเป้ย ล่าสุดสาวกุ๊บกิ๊บได้ควงสามีสุดเลิฟไปออกตีกอล์ฟกระชับรัก พร้อมแคปชั่นน่ารักๆว่า ดอกจัน Mother Golfer สามีซื้อของให้คู่กันก็เลยไปออกรอบด้วยกัน กิจกรรมกระชับความสัมพันธ์ที่เราจะรู้สึกสวยตลอดเวลา เพราะผัวชม ใดๆ คู่นี้รักและซัพพอร์ตกันดีมากๆ แต่งงาน7ปีหวานเสมอต้นเสมอปลายเหมือนเพิ่งคบกันเมื่อวาน